สบายดีทุกคนมามื้อนี้มาเจอกันอีกแล้วกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสทุกคนหรือว่าสาวลาวอ่าในฝรั่งเศสว่าซั่นซะก็คือว่ามื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่ทุกคนฟังด้นแล้วที่สาวติ๊กบ่ได้มาฟอยเพราะว่าสาวติ๊กก็เฮ็ดเวียกทุกมื้อทุกมื้อหั้นแหละทุกคนแล้วก็แบบ เออหั้นแหละบ่ได้มีเวลามานั่งฟอยแบบนี้เลิกเวียกมาแล้วสาวติ๊กก็อยากมีเวลากับลูกซี้นะคลิปวิดีโอมานั่งเว้าแบบนี้ส่วนหลายสิบ่มีเวลา ทุกคนสังเกตสิเห็นว่าช่วงนี้สาวติ๊กอ่ามีเฮ็ดคลิปวิดีโอก็มีแต่เฮ็ดคลิปวิดีโอลูกไปไสไปไสซื่อๆเพราะว่ามันง่ายทุกคน มันยากที่สุดในการที่มาเฮ็ดวิดีโอนั่งแบบนี้ว่าซั่นซะแต่ว่ามื้อนี้ล่ะบ่เมื่อยปานใดก็เลยก่อนนอนสิมาเว้ามีเรื่องเว้าสู่ทุกคนฟัง เรื่องอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกหั้นแหละทุกคนก็คือว่ามื้อนี้ล่ะสติ๊กก็ไปเฮ็ดเวียกปกตินะทุกคนไปแล้วแบบมันคือที่อันที่สติ๊กเว้าอยู่ในคลิปก่อนๆเว้าเรื่องอันสัญญาถาวรนะทุกคนก็คือว่า หัวหน้าอันหัวหน้าบ่อนเฮ็ดเวียกล่ะหัวหน้าล่ะ มีสัญญาถาวรให้สามคนที่แบบเรา propose ให้สามคนทำอิฐให้สามคนก็คือสาวติ๊กเป็นหนึ่งในนั้น คนที่สองก็เป็น A กับ B วะว่าซั่นซะสาวติ๊กสิบ่บ่บอกชื่อดอกหั้นแหละแล้วบัดนี้แล้วอันมื้อนี้แล้วมื้อนี้สาวติ๊กก็ไปปกติ ไปปกติแล้วอัน หัวหน้าสาวติ๊กก็ถามว่าสาวติ๊กอ่าแนวใดอ่าอิหยังวะสาวติ๊กอยากอยากพักผ่อนบ่ซี้นะทุกคนอยากอันพักผ่อนอยากเอามือพักอยากอยากพักผ่อนบ่สิเพราะว่าสาวติ๊กเคยบอกแล้วว่าสาวติ๊กอยากพักผ่อนหน่อยหนึ่งก่อนก่อนที่สิเริ่มสัญญาระยะยาวว่าซั่นซะแล้ววันนั้นแล้วเอาไปปกติก็ลมแล้วสาวติ๊กก็หัวหน้าหัวหน้าก็มาลมสาวติ๊กก็เว้าแต่บ่เว้าหยังมีแต่เท่านั้นแล้วสาวติ๊กว่าโอเคสาวติ๊กสิเลือกมื้อแต่สาวติ๊กสิต้องลมกับผัวก่อนเพราะว่าเนาะนั่นแหละต้องลมกับผัวว่าสิพักมื้อใดมื้อใดซี้นะ แล้วก็สาวติ๊กว่าโอเคสิให้คำตอบอันมื้อแลงมื้อแลงก่อนกลับบ้านสิให้คำตอบสิแบบนี้โอเคก็แล้วสาวติ๊กละเข้าไปอันเอากระเป๋าไปไว้ในห้องบ่อนเก็บเครื่องแล้วเก็บเครื่องแล้วเจอคนนั่งอยู่หั้นแล้วพนักงานน่ะนั่งอยู่หั้นสี่คน คนหนึ่งเป็นอันคนพนักงานเก่าและเป็นคนที่มีสัญญาระยะยาวแล้วล่ะคนที่สองเป็นคนที่เฮ็ดเวียกโดนแต่คนนี้เราบ่เอาสัญญาระยะยาวเราเอาเฮ็ดเวียกแบบเฮ็ดเวียกกับสัญญาอันระยะสั้นแล้วเราต่อแล้วเราหยุดเฮ็ดหกเดือนแล้วเราหยุดกินเงินคนว่างงานแล้วก็เฮ็ดอีกซี้นะเออแล้วก็อีกสองคนคนที่อันหัวหน้าล่ะ หัวหน้าอันถามว่าเขาอยากได้อันสัญญาระยะยาวบ่แล้วสองคนนี้ก็อยากได้แล้วสาวติ๊กเบิ่งเขาสาวติ๊กก็ทักทายธรรมดาทุกคนธรรมดาทักทายยิ้มหัวคือทุกมื้อแหละแต่ว่ามื้อนี้มันแปลกมื้อนี้มันแปลกอ่าสองคนอันสองคนที่อันที่อยากได้สัญญาระยะยาวแล้วบ่ยิ้มบ่บ่ยิ้มหยังบ่หัวก้มเบิ่งโทรศัพท์สาวติ๊กเว้าอันเว้าอัน bonjour ก็บ่ตอบสาวติ๊กสาวติ๊กก็ละแต่สาวติ๊กก็บ่ได้สนใจเป็นคนที่บ่ได้สนใจไผโลกนี้สนใจแต่ผัวอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยสาวติ๊กสนใจแต่ผัวกับลูกเออหั้นแหละเพราะเท่านั้นล่ะสาวติ๊กก็บ่ได้สนใจ แล้วก็ในสาวติ๊กก็ไปเฮ็ดเวียกธรรมดาคือเก่าแล้ววันนี้สาวติ๊กก็ขึ้นไปเฮ็ดเวียกสาวติ๊กไปอันห้องบ่อนอัน ຫ້ອງບ່ອນອຸປະກອນນະ ອຸປະກອນທຳຄວາມສະອາດຫ້ອງແຫຼະທຸກຄົນເນາະ. ສາວຕິກກໍກຳລັງກຽມອັນຜ້າມາໃສ່ ກຽມທຸກຢ່າງ ກຽມທຸກຢ່າງໃສ່ ປອກໝອນຫຍັງຊີ້. ແລ້ວວັນໜຶ່ງລະຄົນອັນສາວ ອ່າ ສາວຕິກໃສ່ຊື່ວ່າເອເນາະ ເອີ ອັນຜູ້ສາວພະນັກງານຄົນນີ້ລະມາຫາສາວຕິກ ເຂົ້າມາສາວຕິກເຮັດຄືມາຊອກຫຍັງ ບາງທີກໍຊິມາຊອກຫຍັງ ຫຼືວ່າຕັ້ງຢາກມາລົມກັບສາວຕິກກໍບໍ່ຮູ້. ລະມາລະມາລົມນຳສາວຕິກ ກໍມາຖາມສາວຕິກ ລົມໄປລົມມາລະອ້ອມໆໃສ່ເລື່ອງສັນຍາ ຖາມວ່າອັນ ເປັນແນວໃດ ອັນ ເຈົ້າກໍຍັງຢາກໄດ້ສັນຍາໄລຍະຍາວຢູ່ບໍ່? ຖາມສາວຕິກວ່າຈັ່ງຊີ້ ສາວຕິກວ່າຢາກໄດ້ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງປ່ຽນ ສາວຕິກກໍເວົ້າຊີ້. ສາວຕິກຄືວ່າແຫຼະ ລາວບໍ່ຍິ້ມໃສ່ສາວຕິກມື້ເຊົ້າ ສາວຕິກກໍເລີຍເວົ້າແບບວ່າຢາກໄດ້ຄືເກົ່າ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງປ່ຽນ ສາວຕິກເວົ້າຊີ້. ແລ້ວລາວລະເວົ້າວ່າ ອ້າວ ມື້ເຊົ້ານີ້ຫົວໜ້າລາວເວົ້າກັບຂ້ອຍວ່າ ອັນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເຮັດ ອັນ ຕ້ອງ ຄົນທີ່ ອີຫຍັງວະ ຄົນທີ່ຢາກໄດ້ສັນຍາ ຄົນທີ່ຢາກໄດ້ສັນຍາໄລຍະຍາວຕ້ອງແບບອັນເຮັດ ອີຫຍັງວະ proof ພາສາອັງກິດເປັນ proof ເນາະ ຫຼັກຖານ ອີຫຍັງວະ ຕ້ອງໂຊ ຕ້ອງໂຊໃຫ້ຫົວໜ້າເຫັນຈັ່ງຊີ້ນະ ກໍຄືວ່າຕ້ອງສະແດງໃຫ້ຫົວໜ້າເຫັນວ່າເຮົາເຮັດວຽກດີຈັ່ງຊີ້ນະ. ກໍຄືວ່າຕອນເຊົ້າລະຫົວໜ້າລາວລົມກັບລາວ ກໍຄືອັນ ແຄນເຊິລລາວ ບໍ່ຕໍ່ ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ຕໍ່ສັນຍາໄລຍະຍາວກັບລາວ ບໍ່ໃຫ້ ບໍ່ໃຫ້ສັນຍາໄລຍະຍາວ. ສາວຕິກບໍ່ຊ່າງເວົ້າຊີ້ລະ ບໍ່ຊ່າງຊິເວົ້າຈັ່ງໃດ ກໍຄືຫົວໜ້າລະແຄນເຊິລາວ ກ່ຽວກັບສັນຍາ ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວວັນນີ້ລະ ສາວຕິກກໍວ່າ ອ້າວ ສາວຕິກກໍຖາມ ເອົ້າ ເປັນຫຍັງ? ແລ້ວລາວວ່າ ເພາະວ່າຫົວໜ້າບອກວ່າຕ້ອງເຮັດວຽກດີ ເຮັດວຽກນັ້ນເຮັດນັ້ນນະ. ສາວຕິກກໍວ່າ ລາວຖາມຄືນສາວຕິກ ແລ້ວຫົວໜ້າບໍ່ໄດ້ບອກເຈົ້າຫຍັງຫວາ? ເອີ ສາວຕິກກໍບອກວ່າ ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ບອກຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ ປິດນະໄດ້ເຊ ອັນ ສາວສາວຕິກກໍບອກວ່າບໍ່ ສາວຕິກກໍບອກວ່າບໍ່ ບໍ່ໄດ້ບອກຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ບອກຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງປ່ຽນແປງ. ສາວຕິກກໍບອກ ສາວຕິກກໍຟອດໄປວ່າ ບໍ່ ຂ້ອຍລະຊິ ອັນ ຂ້ອຍຊິພັກຜ່ອນລະ ສອງອາທິດພັກຜ່ອນຢູ່ບ້ານລ້າໆ ແຕ່ໄດ້ເງິນເດືອນ ສາວຕິກວ່າຊີ້. ສາວຕິກວ່າ ລາວລະວ່າ ເອົ້າ ເຈົ້າເຮັດໄດ້ ເຈົ້າຍັງບໍ່ໝົດສັນຍາ ມີຫຍັງຊິເຮັດບໍ່ໄດ້. ສາວຕິກເວົ້າ ອັນ ສາວຕິກມີມື້ພັກ ສາວຕິກເຈົ້າຖອນ ຖອນ ສາວຕິກເຮັດວຽກເຈັດເດືອນແລ້ວເດ້ ເອີ ກໍຄືສັນຍາສາວຕິກນະ ສາວຕິກກໍຮູ້ ສາວຕິກຈົດວ່າສາວຕິກມື້ມີມື້ພັກຈັກມື້ເท่າໃດຊີ້. ແລ້ວລາວຖາມວ່າເຈົ້າຊິເອົາອັນສອງ ສອງອາທິດ ເຈົ້າ ລາວຖາມວ່າເຈົ້າຊິເອົາຈັກມື້ ເຈົ້າຊິພັກຜ່ອນຈັກມື້ ແຕ່ວ່າສອງອາທິດ ໂອ້ ຫຼາຍເນາະ. ສາວຕິກວ່າ ໂອ້ ໜ້າຈະດີຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າອັນບໍ່ມີແຂກຈັ່ງຊີ້ນະ ນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວວັນນີ້ກໍອັນ ລົມກັນໄປລົມກັນມາແລ້ວ ແລ້ວລາວເສົ້າເຫງົາ ລາວ ລາວລະຫາຍວ່າ ເຮີ້ຍ ບໍ່ເຂົ້າໃຈຫົວໜ້ານີ້ຊິເອົາຈັ່ງໃດແທ້ ລາວເວົ້າຊີ້ນີ້. ແລ້ວລາວຖາມສາວຕິກອີກ ເອົ້າ ຫົວໜ້າບໍ່ເວົ້າກ່ຽວກັບຕ້ອງມີອັນ ຕ້ອງ ຄົນຕ້ອງເຮັດວຽກດີຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຈັ່ງຊິໄດ້ສັນຍາໄລຍະຍາວຊີ້. ສາວຕິກວ່າບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງປ່ຽນ. ກໍຄືສະຫຼຸບລວມແລ້ວ ລາວບອກສາວຕິກວ່າ ອັນຫົວໜ້າລາວອັນ ເຄີຟູ ເຄີຟູ ພາສາຝຣັ່ງເສດ ຫັ້ນແຫຼະ ເຄີຟູລາວ ກໍຄືອັນ ທຳອິດອັນ ອັນຫົວໜ້າລາວອັນໂພສລາວສັນຍາໄລຍະຍາວ ແລ້ວບັດນີ້ລະຫົວໜ້າລາວແຄນເຊິລຄຳສັ່ງ.
สติกก็สติกบ่ฮู้หยังเพราะว่าหัวหน้าบ่ได้มีหยังบ่ได้มาเปลี่ยนหยังกับสติกสติกก็ว่าหั่นแหละ หั่นแหละสมพอมื้อเช้าเลยหน้าบ่ดีกับสติกอืมหน้าบ่ดีที่สุด แล้ววันนี้ตอนกินข้าวสายสติกเห็นคนนั้นนางบีล่ะอืมอีพนันคนนึงคือกันอันนี้บ่ยิ้มกับสติกเลย กินข้าวก็จะไปกินอยู่นอกสติกก็บ่สนใจสติกก็เออไปก็ไปสติกเอาตีนขึ้นเงินกายโต๊ะนั่ง <laughs> เออพอสติกบอกว่าเฮ็ดอันนี้นิสัยบ่ดีที่สุดเฮ็ดแบบนี้แล้วอยู่อัน <laughs> พอมีคนหลายบ่เฮ็ดแต่สติกเฮ็ดคือว่าเอ้าประสดมาก็ประสดกลับเนาะเนี่ยมีปัญหา หันแหละก็คือโอ๊ยสรุปแล้วเขาเจ้าน่าจะอิจฉาแหละสติกมาเว้าสู่ผัวฟังว่าผัวสติกว่าเขาอิจฉาเพราะว่าส่วนหลายแล้วเขาอยากได้สัญญาระยะยาวว่าซั่นซะ หลายคนถึงว่าสิบ่บ่แม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าหลายคนเขาเจ้าอยากได้สัญญาระยะยาว เพราะว่าสัญญาระยะยาวเขามีสิทธิ์หลายอย่าง สวัสดิการดีว่าซั่นซะดี แบบนี้ทุกคนนิสัยฝรั่งเขาบ่เก็บอาการ เขาบ่มักเขาก็คือว่าบ่มักอืมบ่มักก็คือว่าบ่มัก เขาแสดงออกหน้าตาเลยนะแสดงออกจังซั่นเลยอือ อ้อ แต่แสดงผิดคน ถ้าเป็นตอนมาทำอิสติกก็สิแค่อยู่สติกก็สิมาอั่นมาจมแล้วสติกก็สิบ่มีความสุขในการไปเวียกสติกก็สิอยากออกเวียกแต่สมัยนี้โอ้แล้วแล้วเป็นคนที่เออสติกมึนเป็นซั่นนะ เป็นคนที่ว่าไผบ่สนใจสติกสติกก็บ่สนใจ เป็นคนที่ บ่มีทางสิไปลมกับไผก่อนจังซี้นะเออโอเค ยิ้มใส่ก็ยิ้ม ถ้าเขาบ่ยิ้มตอบแล้วก็เออก็สิแม่นแต่เทื่อเทื่อนั้นแหละเทื่ออัน เทื่อทำอิฐแล้วก็สิเทื่อเทื่อสุดท้ายหั้นแหละทุกคน ตลกแต่ว่าเออ อิจฉากันหยังเนาะเพราะว่าอันสติเฮ็ดเวียกดีหัวหน้าก็เลยอยากให้สติเฮ็ดเวียกต่อเออหั้นแหละซี้แหละคิดจั่งซี้เอา ก็แท้เพราะว่าสติเฮ็ดเวียกอ่า เพราะว่าสติรู้หน้าที่ของสติทุกคนสติเฮ็ดเวียกสติบ่ได้เว้าหยังนะแล้วก็ตั้งแต่สติมาเฮ็ดเวียกนี้สติบ่เคยมีปัญหา บ่เคยมีปัญหาอัน บ่เคยที่ว่าโอเค ลูกค้าห้องเอ่อลูกค้าโรงแรมแล้วมา complain ว่าห้องบ่สะอาดบ่สติบ่เคย ตอนนั้น summer ละ summer ที่ผ่านไปละมีอันทุกมื้อละที่อันลูกค้าละ complain ว่าห้องบ่สะอาดมีเห็นผมมีผมมีอันซั้นอันซี้ละมีขี้ฝุ่นบ่นั้นมีขี้ฝุ่นจั่งซี้แต่ว่า ทุกฮู้บ่ทุกๆเทื่อที่อัน ทุกโรงแรมน่าจะเป็นทุกๆเทื่อที่อัน ลูกค้ามา complain หรือว่ามามา complain มาหาย เขาเจ้าสิมาหายอยู่อัน reception แม่นบ่แล้ว reception ก็สิจดว่าห้องใดแล้วเขาเจ้าก็สิเปิดเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นไผเฮ็ดห้องซี้นะสติกบ่เคยบ่เคยมีปัญหาก็หั้นแหละก็นี่ก็เป็นแบบ proof ที่ว่าสาวติ๊กอ่าเฮ็ดเวียกดีหั้นแหละโอ้ล่ะเว้ามันน่ะก็แม่นความจริงทุกคนโอ๊ยหั้นแหละ หั้นแหละ บ่เคยบ่เคยมีปัญหา เฮ็ดเวียกดีเพราะสติกมีความสุขกับเวียกนี้ทุกคนยอมมีความสุขเออ ทวีสติกบ่คิดว่าสิอันเฮ็ดได้ดนสติก ตอนที่เฮ็ดสัญญา ตอนที่ไปสัญญาคิดแต่ว่าโอเค อ่า หลังจากที่จะสติ๊กอันจบจากแมคโดนัลด์บ่ออกจากแมคโดนัลด์แล้วมันสติ๊กก็บ่มีเงินเดือนทุกคน สติ๊กบ่สามารถขอขอเงินคนว่างงานได้เพราะว่าสติ๊กเฮ็ดเดียวบ่ได้ฮอดชั่วโมงแล้วก็สติ๊กอันเขียนเฮ็ด démission ก็คือออกเอง démission démission เออหั่นแหละออกเอง ก็คือบ่มีสิทธิ์ขอเงินช่วยเหลือ แล้วสติ๊กช่วงนั้นแล้วสติ๊กก็มีแต่ว่าโอเค ตอนนี้สิซอกแต่บ่อนอัน ตอนนั้นอยู่ในห้องสติ๊กคือแต่ว่าโอเคอยากเฮ็ดเวียกหกเดือนแล้วจุดอันกินเงินคนว่างงานหกเดือนสินะก็คือตอนที่ไปเซ็นสัญญาอันเป็นแม่บ้านอยู่โรงแรมแล้วสติ๊กบ่ได้คิดหยังหลายเด้โอเคเฮ็ดไปเซ็นก็เซ็นเจ็ดเดือนก็มีแต่ท่ามาได้เจ็ดเดือนเจ็ดเดือน แล้ววันนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้วสติ๊กมัก มักรู้สึกว่าฮัก มักการเฮ็ดเวียกแบบนี้แล้วมักเพราะมันมันทุกอย่างมันมันสุดยอด สติ๊กแรกอันแล้วเวียกอันสามโมงสามโมงสามโมงครึ่งสิเนาะเลิกเวียกสามโมงสามโมงครึ่งไปท่าลูกสิแล้วแบบมันสุดยอดว่าซั่นนะเราก็เลยว่าติดใจแล้วก็เลยโอเค แล้ววันนี้ล่ะหลังจากอันหกเดือน เดือนสุดท้ายล่ะกำลังสิหกเดือนห้า ห้า เจ็ดเดือนละอ่าต้นเดือนนี่แหละเออหาก็เริ่มนั่นแหละ สติกก็ใจสติกโอ้ตายอยากได้สัญญาระยะยาวเพราะว่าอันสัญญาเขากำลังสิหมดแล้วสติกอะแบบรู้สึกว่าบ่อยากหนีจากบ่อนนี้แต่ยังอยากเฮ็ดเวียกต่อซี้นะแล้วก็เลยว่าโอ้แล้ววันนี้ก็โชคดีที่หัวหน้าแบบเห็นความดีของสติกจังซี้นะเห็นความดีของสติกแล้วก็เลยว่า หัวหน้าก็เลยอะโอเค <laughs> หัวหน้าก็เลยถามว่าเจ้าอยากเฮ็ดเวียกนี้ต่อบ่หั่นแหละฟุตลกเนาะฝรั่งมาอิจฉากัน อืมอิจฉาละติเพราะว่าปากใหญ่กายเออบ่มีหัวหน้าไผมักคนปากใหญ่นั่นแหละสติ๊กเชื่อว่านะ <laughs> สติ๊กเป็นคนบ่ปากแล้วก็บ่ฟังอีกได้ <laughs> บ่ปากสติ๊กเฮ็ดแต่เวียกตัวเองทุกคน แต่ว่ามันเฮาก็มี limit กับแม่นเพราะว่าเฮาก็รู้ว่าเขาเป็นหัวหน้าเฮาสิเฮาก็ต้องเคารพ respect เขาแด่แต่ว่า ถ้าว่าเป็นพนักงานคนอื่นโอ๊ยตายละเฮ็ดมึนซะนะมึนซะเฮ็ดคือบ่สนใจอ้าวหั่นแหละทุกคน เออ แล้วก็อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นอัน อีกคนหนึ่งแล้วเป็นอันสติว่าแม่สามคนอันสัญญาเป็นอันเฉพาะแม่บ้านทุกคนก็คือมีอีกคนหนึ่งเราได้ย้ายจากแม่บ้านไปเฮ็ดอยู่อัน petit déjeuner ก็คือไปเป็นอาหารเช้าอาหารเช้าหั่นแหละคนนี้ก็ได้สัญญาถาวรคือกัน คนนี้นิสัยดีเพราะว่าคนนี้เราเป็นแม่ย่าของแม่ใหญ่ของอันลูกเอ่อโรงเรียนเก่าลูกชายสติกนะทุกคนก็คือเราเป็นอันเราเป็นแม่ใหญ่ของอันเด็กน้อยที่อยู่โรงเรียนนั้น เขาอยู่โรงเรียนเดียวกับลูกชายสติกว่าซั่นนะแล้วนิสัยดีคนนี้นะเป็นคนแก่คือว่านะนิสัยดี แต่ว่าคือว่าอะไรทุกคนเฮ็ดเวียกแม่บ้านแล้วส่วนหลายมีแต่คนอายุอ่าสี่สิบ up คนที่อายุอ่า ยี่สิบแปด ปีมีแต่สาวติ๊กกับผู้สาวอันคนหนึ่งนั่นแหละเออ นั่นแหละทุกคนมีแต่คนผมมีผมขาวหมดละทุกคนทุกคนเห็นแบบนี้ ตอนนี้สติ๊กไปเฮ็ดนะมีเขาจะถามสติ๊กอายุเท่าใด สติ๊กถามแต่บ่มีไผเชื่อว่าสติ๊กยี่สิบแปดปีได้ทมิดอันทุกคนคิดแต่ว่าสติ๊กไปเฮ็ดเวียกอันพักผ่อนช่วงพักผ่อนอันปิดเทอมโรงเรียนว่าซั่น เพราะว่าปกติมันสิมีสัญญานักเรียนนักเรียนมาเฮ็ดเวียกหลายทุกคนช่วงซัมเมอร์ คนถามแต่ <laughs> บัดนี้อยู่ไปอยู่มาสติ๊กอยู่ดน <laughs> สติ๊กบ่อยากหนี ทุกคนก็เลยอิจฉาบ่แม่นทุกคนอิจฉาละบางคนซื่อๆดอกคุณ อ้อตลกแล้วทุกคน <coughs> ฮ่าหันแหละ สำหรับคลิปนี้สติ๊กสุขอตัวลาทุกคนไปก่อนทุกคน มาฟอยสู่ทุกคนฟังซื่อๆดอกเออ สติ๊กสิลองเลือกบ่ว่าสติ๊ก สิเลือกอันพักผ่อนนะเริ่มจากมื้อใดอืม เริ่มจากมื้อใดเพราะอันอันนี้ก็หาก็เออ อืมหาก็อาทิตย์ทำอิฐนะ แต่สติ๊กสิเริ่ม เพราะว่าสัญญาสติ๊กหมดวันที่สามเดือนหน้า สติ๊กคิดว่าสองอาทิตย์สติ๊กน่าจะแบบ ครึ่งเดือนเริ่มวันที่สิบห้านี่บอกไปบางทีก็เริ่ม เริ่มอาทิตย์หน้าบอกวันที่สิบห้า มื้อพักสติ๊ก เริ่มที่สิบห้าแล้วก็ไปฮอดวันที่สามสิบสติ๊กสิลองเฮ็ดจั่งซี้เบิ่ง อ่ะหั่นแหละทุกคน สำหรับคลิปนี้สติ๊กต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนทุกคนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าอ่ะบ๊ายบาย สวัสดีเด้อหมดทุกคน